รายครับเลขาธิการกกต.ครับลงพื้นที่ตรวจเลือกตั้งซ่อมเขต 7 เชียงราย ประชาชนมีการตื่นตัวมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักครับคาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายเขตเลือกตั้งที่ 7 แทนตำแหน่งที่ว่างณหน่วยเลือกตั้งที่ 6 และ 7 โรงเรียนศพคำตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายโดยมีนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับการตรวจเยี่ยมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพบว่ามีประชาชนมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนมากมารอใช้สิทธิ์ตั้งแต่ก่อนเวลา 8 นาฬิกาซึ่งเมื่อถึงเวลาตามกำหนดได้มีการเคารพธงชาติและเจ้าหน้าที่ได้เปิดหีบบัตรเลือกตั้งให้ผู้สังเกตการณ์และประชาชนร่วมตรวจสอบเพื่อยืนยันความโปร่งใสก่อนประกาศเปิดหน่วยเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ
โดยทางกกต.จังหวัดเชียงรายคาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ต่ำกว่าร้อยละ 65 ส่วนการรายงานผลเลือกตั้งหลังจากปิดหีบในเวลา 17 นาฬิกาจะได้เริ่มทำการนับคะแนนคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณ 20 นาฬิกาด้านนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายได้เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนชาวเชียงรายเขตเลือกตั้งที่ 7 ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพื่อเลือกผู้แทนเข้าสภาตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสำหรับเขตเลือกตั้งที่ 7 จังหวัดเชียงรายครอบคลุมพื้นที่ 5 อำเภอ 21 ตำบล มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวม 133,960 คนใน 285 หน่วยเลือกตั้งค่ะ
พี่น้องประชาชนในพื้นที่เขต 7 จังหวัดเชียงรายครับยังมีเวลาเหลือไม่ถึง 1 ชั่วโมงสำหรับการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับหลังจากนั้นคืนนี้เราคงจะได้ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการ
ใช่ค่ะ